รู้หรือไม่ iPhone สิบหก Pro Max แบตเตอรี่อึดที่สุดเป็นอันดับที่เท่าไหร่ในการจัดอันดับมือถือแบตอึดที่สุดในโลก by TechDroider คลิปนี้ Presented by AOBmobile มาบุญครอง ก็หลังจากที่ iPhone สิบหก Series ออกวางจำหน่ายอย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้วนะครับผม ทางเว็บไซต์ TechDroider ไม่พลาดที่จะนำ iPhone สิบหก Pro Max นะ ซึ่งเป็นตัวท็อปของรุ่นเนี่ยนำมาทดสอบความอึดของแบตเตอรี่นะผม เอามาทดสอบกับมือถือรุ่นอื่นๆนะครับผมรวมเป็น หก รุ่นท็อปนะครับผมนั่นก็คือมีรุ่น iPhone สิบหก Pro Max iPhone สิบห้า Pro Max Galaxy เอส ยี่สิบสี่ Ultra OnePlus สิบสอง Xiaomi สิบสี่ Pro นะครับผมแล้วก็ Google Pixel เก้า Pro เอ็กซ์ แอล นะครับผมเรียกได้ว่าเลือกมาแต่รุ่นเรือธงเลือกมาแต่รุ่นท็อปท็อปสเปคโหดๆกันทั้งนั้นนะครับผม และเขาได้นำมือถือทั้ง หก รุ่นท็อปเหล่านี้นะนำมาชาร์จแบตเตอรี่ให้เต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผม และก็นำมาวางเรียงกันนะ หก เครื่องเนี่ย แล้วก็นำมาเปิด YouTube เล่นโซเชียล เล่นเกม เปิด Netflix นะครับผม แบบเล่นแบบโหดๆเลยอะทุกเครื่องนะครับผม เรียกได้ว่าไม่ปล่อยให้เครื่องได้พักกันเลยทีเดียวนะครับผม รวมถึงได้มีการวัดอุณหภูมิความร้อนของตัวเครื่องแต่ละเครื่องด้วยนะครับว่ามันร้อนสูงสุดที่อุณหภูมิเท่าไหร่ และเดี๋ยวผมจะมาพูดถึงสเปคของมือถือแต่ละรุ่นที่นำมาทดสอบกันก่อนนะครับผมว่าแต่ละรุ่นเนี่ยเขามีสเปคคร่าวๆกันยังไงกันบ้างนะครับ เริ่มกันที่ iPhone สิบหก Pro Max iPhone สิบหก Pro Max นะใช้ชิป เอ สิบแปด Pro นะ แบตเตอรี่ความจุ สี่พันหกร้อยแปดสิบห้า มิลลิแอมป์นะครับผม Galaxy เอส ยี่สิบสี่ Ultra นะ ชิปเซ็ต Snapdragon แปด Gen สาม for Galaxy แบตเตอรี่ความจุ ห้าพัน มิลลิแอมป์ Google Pixel เก้า Pro เอ็กซ์ แอล นะครับผม ชิปเซ็ต Tensor จี โฟร์ แบตเตอรี่ความจุ ห้าพันหกสิบ มิลลิแอมป์ Oneplus สิบสอง ชิปเซ็ต Snapdragon แปด Gen สาม แบตเตอรี่ความจุ ห้าพันสี่ร้อย มิลลิแอมป์ Xiaomi สิบสี่ Pro ชิปเซ็ต Snapdragon แปด Gen สาม แบตเตอรี่ความจุ สี่พันแปดร้อยแปดสิบ มิลลิแอมป์ แล้วก็ iPhone สิบห้า Pro Max ชิปเซ็ต เอ สิบเจ็ด Pro แบตเตอรี่ความจุ สี่พันสี่ร้อยสี่สิบเอ็ด มิลลิแอมป์นะครับผม เรียกได้ว่าไอตัวแบตเตอรี่ของ iPhone สิบหก Pro Max เนี่ยจะมากขึ้นกว่าเดิมนะผม มากขึ้นกว่า สิบห้า Pro Max อยู่นิดนึงนะผมประมาณ สองร้อย มิลลิแอมป์และผลการทดสอบก็ออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมแต่ก่อนจะไปดูว่าอันดับหนึ่งมือถือที่แบตอึดที่สุดในโลกนะผมคือรุ่นอะไรเดี๋ยว เราจะมาเริ่มจากอันดับสุดท้ายอันดับ หก กันก่อนนะครับ อันดับ หก Google Pixel เก้า Pro เอ็กซ์ แอล นะครับผมใช้งานไปได้ สิบ ชั่วโมง สอง นาที แล้วก็ความร้อนสูงสุดอยู่ที่ สี่สิบ สิบสามจุดห้า องศา อันดับ ห้า Xiaomi สิบสี่ Pro ใช้งานไปได้ สิบ ชั่วโมง สาม นาที ความร้อนสูงสุดอยู่ที่ สี่สิบห้าจุดสอง องศา อันดับ สี่ Oneplus สิบสอง ใช้งานไปได้ สิบ ชั่วโมง ยี่สิบแปด นาที ความร้อนสูงสุดอยู่ที่ สี่สิบสองจุดสอง องศา อันดับ สาม Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสี่ Ultra ใช้งานไปได้ สิบ ชั่วโมง สามสิบสอง นาที ความร้อนสูงสุดอยู่ที่ ห้าสิบสองจุดเจ็ด องศา อันดับ สอง iPhone สิบห้า Pro Max ใช้งานไปได้ สิบเอ็ด ชั่วโมง หนึ่ง นาที ความร้อนสูงสุดอยู่ที่ สี่สิบหกจุดเจ็ด องศา และแน่นอนนะ อันดับหนึ่งมือถือที่แบตอึดที่สุดนะครับผมในบรรดา หก รุ่นตัวท็อปเรือธงเหล่านี้นะ นั่นก็คือ iPhone สิบหก Pro Max นะครับผม ใช้งานไปได้ สิบเอ็ด ชั่วโมง สามสิบ นาทีนะ ความร้อนสูงสุดอยู่ที่ สี่สิบหกจุดเจ็ด องศา และถ้ามาดูเรื่องความร้อนของแต่ละเครื่องนะผม เครื่องที่มีอุณหภูมิต่ำที่สุดนั่นก็คือ Oneplus สิบสอง นะ มีอุณหภูมิขณะ test สูงสุดอยู่ที่ สี่สิบสองจุดสอง องศานะครับผม ส่วนเครื่องที่ร้อนที่สุดนะครับผม เรียกได้ว่า โอ้โห เนี่ยมัน มันเยอะกว่าคนอื่นเขาเยอะเลยนะ นั่นก็คือ Galaxy เอส ยี่สิบสี่ Ultra นะครับผม มีความร้อนสูงสุดอยู่ที่ ห้าสิบสองจุดเจ็ด องศานะครับผม ก็เป็นโจทย์ให้ทาง Samsung ได้ไปพัฒนาต่อไปนะ เกี่ยวกับเรื่องระบบระบายความร้อนนะครับผม แล้วเพื่อนๆล่ะครับ มีใครใช้งานมือถือ หก รุ่นเหล่านี้บ้าง มีประสบการณ์ยังไงเกี่ยวกับการใช้งานมือถือนะ ผมก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเราไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ